เดอะร็อกนะผู้ชมร็อกกี้ งาน clearing ครับผู้ชม แล้วก็ตักเศษวัสดุฮะ ที่จริงในพื้นที่ตรงเนี้ยจะมีรถใหญ่อยู่ แต่เนื่องด้วยหน้างานครับนี่สายงานก่อสร้างฮะจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีรถขุดเล็กประจำการหนึ่งคันแน่นอน ตัวนี้ kubota KX เก้าหนึ่งสาม โอ้ นี่ป๋าโชว์แบบหักคอให้ดูครับผู้ชม อายุนามตัวรถค่อนข้างที่เยอะครับ แต่ว่าระบบต่างๆยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม คันนี้สามสูบ Direct เครื่องยนต์ของคูโบต้านะฮะ รีดม้ามาแล้วอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก แรงม้า มาพร้อมกับบุ้งกี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คิว ที่สำคัญครับใบมีดต้องมี เพื่ออะไรสำหรับรถเล็ก เพื่อการ balance ของตัวรถครับ แล้วก็การเก็บเศษวัสดุ แต่ในการบางส่วนสามารถที่ปรับได้ครับเอาปลายไปก็แถมมาฮะเป็นความมาตรฐานอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูแรงงัดแรงขุดของเขาแม่ตัวเล็กสเปคช้างจริงๆสำหรับคูโบต้า ป๋านี่ขับคันเดียวนะ หนึ่งคนนี่วัดรถลายสองคันเลย <laughs> อ่ะขอขอบคุณนะคลิปนี้ จากเจ้าของงาน กับบุญสิริ ที่จะได้กับทางเรานะฮะเข้ามาในพื้นที่ เพื่อสัมผัสถึงเครื่องจักรกับการใช้งาน บอกแล้วครับว่าพระเอกสำหรับงานก่อสร้าง ถ้าไม่ทนทานจริงๆนี่ มีไปเรียบร้อยนะ ดูจากสภาพตัวรถครับคันนี้ไม่มีแอร์ฮะเป็นแบบ open ก็คงจะเน้นการใช้งานนะผู้ชม เนี่ยฮะ ตัวเดินยังกริบ ระบบไฮดรอลิก เต็มร้อยเหมือนเดิม สอบถามมาแล้วฮะ กับคุณลุงคนขับ บอกว่ามันก็เหมือนเดิมกับวันแรกนั่นแหละแรงไงก็แรงงั้นแหละคนนะเป็นว่าเอาจริงของแกฮะ ยุบอืม นี่คือดินส่วนเกินนะผู้ชม ระยะยืดไกลสุดครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เมตร ยกสูงสุดครับ สี่จุดเก้า แล้วก็ ขุดล้วงลึกได้สูงสุดนะฮะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เมตร ตามสเปคเขาที่บอกมานะ รถเล็กนอกจากที่จะเข้าในหน้างานแคบๆแล้ว สามารถที่จะพับคอได้ บ้านเราก็เรียกว่าหักคอนั่นแหละ หรือว่าพับแขนนะ มาอีกซีกด้านหนึ่งนะผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันยืนไกลหน่อยนึงนะ แต่ว่าแขนเขาค่อนข้างที่ยาวครับตั้งแต่รุ่นแรกที่จัดจำหน่ายในเมืองไทยนี่แหละ ตัวนี้เป็นซีรีส์ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม ฮะ ปัจจุบันก็จะเป็นตัว ศูนย์สามสาม เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม ตู้แอร์เย็นฉ่ำ มีทั้งเป็นแบบเวอร์ชันตู้แอร์แล้วก็เป็นแบบ open นะครับ ชอบแบบนั้นก็จัดกันเลย ที่สำคัญนะ คนที่ใช้คูโบต้าเขาบอกว่ามั่นใจในเรื่องของอะไหล่ครับ อะไหล่นี่มีครบหาง่าย ทุกจังหวัดนี่ต้องมีแน่นอนนะ ทุกอำเภอด้วย อ่าณปัจจุบันนี่ตามร้าน ร้านค้าปลีกทั่วไปในอำเภอฮะที่จะจำหน่ายพวกอุปกรณ์ครับมีอะไรของคูโบต้าด้วยนะ กับน้ำหนักตัวรถครับอยู่ที่ สามจุดสอง ตัน ใบมีดขนาด หนึ่งจุดสองหก เมตร บุ้งกี่เล็กก็จริงครับแต่ว่าตักแล้วบอกว่าล้นล้น ถ้าสับเบาเรียกกันว่าไม่สูงต้องเขย่งครับ ไม่เก่งต้องขยัน ถ้าตัวเล็กนี่ต้องอาศัยหลายรอบหน่อย อ่ะขยับทิศขยับทางแล้วฮะ แม่ป๋าบอกว่าถ้าติดลายแยกเนี่ยเดี๋ยวจะแยกปูนให้ดู โอ้ดอกนี้ไหม <laughs> เร็วเหมือนกันนะฮะ มีท่านผู้ชมนะครับรับ ชมในคลิปของเราแล้วก็สอบถามมาว่าถ้าเป็นรถเล็กนี่เขาจ้างกันยังไง ก็ส่วนมากก็เหมาเป็นวันนะผู้ชม วันหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็ปริมาณงาน ถ้าเกิดว่า มีงานเยอะนะฮะสามารถที่จะเป็นต่อได้จนถึงสามวันสี่วันนี่ก็สามารถที่ลดลงกันได้ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่พัน บาทครับ สี่พัน สี่พันห้าร้อย จนถึง ห้าพัน บาทนะฮะ ราคานี้พร้อมค่าเดินทางเรียบร้อยเพราะรถเล็กนี่เขาไปง่ายนะผู้ชม บางคนก็ขึ้นไปกับหกล้อแบบนี้เขาสามารถขึ้นดิบๆได้เลยนะ ผมก็จะทึ่งอยู่เหมือนกัน ไม่มีหางปลานะไม่มีสัมพาน เปิดฝาข้างแล้วก็ปีนขึ้นเลย โอ้เก่ง <laughs> แต่บางคนก็มีสาลี่ครับ เอาไว้ลาก เดินทางใกล้ไกลได้ ถ้าจ้างรถใหญ่ครับ วันหนึ่งก็อยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จ้างรถเล็กนี่ สี่พัน บาทฮะผู้ชม อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ เต็มเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับถึงบอกว่าหนึ่งคนนี่ขับถึงสองเลย <laughs> สุดยอดปะ
ครับ เกือบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ๋อตามสบายงั้น
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวดินไปทิ้งข้างหน้าฮะ เดอะร็อกท่านผู้ชม ร็อกกี้